กิจกรรมความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศครั้งที่สิบสองวันที่สิบสามตอนที่สอง บทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสังเกสุวิหารติกปะละวัตสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะ รัตติงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอนันตหิสตหิจะโลตาสุหิเทวตาเยปิเยนะสันติปติทาโหติภควันตังทัจจานะ ยะภิกขุสังฆจัก นาตโกจตุนังสุทาวสาริยานังเทวนังเอตะทโสทโหสิอยังโขภควาสังเกสุวิหารติกัปปะสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนะรติปัจจมันเตหิภิกขุสเตหิสเพวะนันเตหิสตหิจะโลกาตาหิเทวตาเยปุเยนะสันติปติตาโหติภควันตังทันยานะภิกขุสังฆจัก ยันนุนาเมมยัมปิเยนะภควาเทนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภวันโตสันติเกปัจจคถามะเสยถามาติ อัตโขตาเทวตาเสยถาปีนามะภลวาปุริโสสัมมัติตังวาปหันปริเสยะปะสาลิตังวาปหังสัมมชิเยยะเอวะเมวะสุทาวเสสุเทเวสุอัตตลคหิตาภวันโตปรุตาปตุละหังสุ อัตโขตาเทวตาภวันตังอภิวาเทวตาเอสาวตังภวันอัตถ อัตถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภวันโตสันติเกอิมังคถังอภาสิ มหาสมยะมะสัมมะสมโยปวานันติเทวากายาสมาคตาคตะกันตะยัง ธัมมะสมะ ยังทัตติติตาเยวะอปาราชิตะสังคติ อัทโขอปาราเทวตาสังคันโตสันติเกอิมังคถังอภาสิตาภิกขโวสมะนังสุจิตตะกังโห ชุกะมะกังสุสารทิ วะเนตตานิคะเหตวาอิสนิหคันติ ปันทิตาติอัตโขอุป ราเทวตาภวันโตสันติเกอิมังคถังอภาสิเชวตา ทีลังเชวตาปริอังอินทะ ทีลังโอหัจจมะเมชาเตระจรติสุทธาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคติอัตโกอปราเทวตาภวันโตสันติเกอิมังคถังอภาสิ เยกิเจพุทธังเดนังคถาเสนะเตหะมิสันติอปายะภูมิงมหายมานุสังเทสะทัง เทวกายังปาริปุเรนติติอัตโขภควตาวิกุอมันเตสิเพปุเยนะภิกขเวทัสสุงโล กะทาตุสุ เทวตาสันนิปติตาโหนติภคตานังทัตยาภิกขุสัจจา เยหิเตภิกขเวอเหสุงอัตตาติภานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภคตานังเอตมะเยเทวตาสันนิปติตาเหสุงเทยสปิ ไมหังอัตตาละหิเยปิเตภิกขเวภวิสสันติอานาคตมันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทเตสัมปิภคตานังเอตมะเยวะเทวตาสันติปติตาววิสันติเทวตา วิปนาเตระเหจักสิกขมิงภิกขเวเทวยานังนะมามิกิตภิกขเวเทวยานะมามิภิกข เอติตมิภิกขเวเทวยานังนะมามิตสุทานะสาธุกังนะมะติกะโลทาสามิภิกขติเอวังพันเตติโกเตภิกขุภควันโตปัจจโสสุงภควตาเอตะพระโตจะ สีโลกามนากุสมิงยะถากุมภาลยิตาเยติตาทิวังรังปฏิตตาธรรมอิตัง พุถุสิหาวารตินังโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมานาสาสุทาวิปัสสนะมนะวิลาภิโยปจาสเตสยวเนกาปิระเวตโตอามันตยิยิสัตต สัทธาสาวเกรเนเตเพ วะ กายาอภิกันตาเตวินาธิกโวเตจะปะละกังกุงสุตวาพุทธศาสนานังเอตัมมะละหงญาณังอมะสุสานะทัสนังอเปเกสระมัตถุงสหัสสะอัฏฐสตลิงตะสังเอเกระหัสสสานังอมานุสานะ มัทธสุงอเปเกนะธามัตถคุงทิสาตภาภุกาอาหุงตจาสพังวิยาววิกหังภุมาตโตอามันตะยิสถาสเกระเตระเนเรกยาภิวันตาเทพิราภิกโวเยโวหังกิยามิกวิงหิระหิอุอนุปะอุปโส สัตตะสัตยขายขากุปาปริวัตวาอิทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามนาภิกามโมนังตมิติมุนังชะสะหัสสาเหมวตายขานันนันตวนิโตทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามนาภิกามโมนังตมิติมุนัง โมทมานาภิกามโมนังยะสะสาตาคิลาคิตาสายขานันตวนิทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามโมนังตมิติมุนังอิเจเตโสระสสายขานันตทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามโมนังตมิติมุนังเวสามิตาสายขานันตมิติมันโตยุติมันโตนะโตสันติโนโมทามานาภิกามโมนังตมิติมุนัง ภูมิโรราชัยโกเวสุรสานิสาสังอริโยนาสังสังยขาปุริยสัสติภูมิโรราชัยโกโสภคาสมิติวนังภูริมาทิสังราชารัตนโขถามติกันทวสังราชติมาราชาติโสปุตตะเวทวะเวทมาหาปลายทิมันโต ยุติมันโตนะมันโตสันติโนทานาภิมุสุนังมิติมนัง ทังทินัตตทิสังราชาวิรุณโนสาปติ ภูมิบันดานาธิปติมหาราชาสันติโสพุทธาปิสัพโรธานามาวัฏปลายที่มันโตยุติมันโตนะโตสันสิโนมทาทายภูมินังนิถึงนางปัจฉิมาทิสังราชาวิรุณโขสาวติอาคาทปติมหาราชาสันติโสพุทธาปิสัพโรธานามาวัฏปลายที่มันโตยุติมันโตนะมันโตสันสิโนโมทามานาภิกามุงภิกุนังสมิติวุนาอุจาทัตังทิสังราชาภูเรโตสาติทิขาธิปติมหาราชาสันติโสพุทธาปิสัพโรธานามาปลาอิทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันสิโนโมทามานาภิกามุงนังสมิติวนังปุริมัตที่สังราชโสทัสสาเนวิรุณโกวิธาเนวิรุณโขเวโรตาติทิสังราชเรไดราชาสันตาจตุโลทิสาลมนาทัสสุเปนะ วะเนกาปิรวัฏเวเตสังมายาวิโรธาตาอาคูยกาถามายาเวนตุเวนตุวิบูจวิโตสหตนโนกาโรจะอินทุมันทุนิมันทุจะวานโนโอกาโรจะเทวะสุโตจะมาตะลิงจินตะเสโนจักขันธโพนะโนราชานโนสโพ อาคูปัจจิโกเจวะติมรุริยวันตถาเตตาสาระโนคันธปราตาลาวิยามโมอภิมุงวินังลมิติงวนังอาตกุณาวากาวิตาสขาเวนะตาอาคูวยขาสหยานิปิกาโนอันตตาจาอาคูนาคายสิโนเอรโนมหานาโคโสภคามิติงวนัง เยนาคาราเยสตาติติมมาทิตาปฏิทิสุตโกเวหายสาเทวะนะมัตตปตาปิยาตุปนาอิติตเตนะนังอภิกันเตยะถานาคาราชามาติสุปนโตเขมะมะขาติพุทโธสันนหาวิวาจาหิอุป วหะยันตานาคาสุปนาทะมะกังสุพุทธัง จิตาวชิระหัตเถนะสุสัมโมทังอสุราสิตาภาตโลเววาสาวเสตาอิทิมันยมันโตยะนะยะสันสิโนคามัจกาพิสมาอสุราเทนะวะกาสาเวปาจิติสุจิติจะปหาราโตนะมูจิสหสัตตัญจะวาริมุตตานังสัพเพเวโรจานกาสนิตวาภลิงเสนังลาหุปทัมุปาขมุง ธรรมโยธานิพันตันเตภิกขุนังสมิติวนังอาโปจะเทวาปฐวีเตโช วายโยอัตถมุวังวาเทวาโสสาระหาอุณายาอาคูเทวาสันโนเสเตกายากเพนันทิมันโตยุติมันโตนะโตสสันติโนโมทามานาภิกามุนังสมิติงวนังเวนันตุเทวาลลีจาตมาทุเวยามาจนะตุนิกาเทวานะนะภุกาลิกาทุกานิกาเทวานิปกาลิกานันจะโครักกิตวาอาคูมันทวะอาสุนาวัตุโนเทโคทัพโขปาคาปุรินโนกเสเทกายาสเพนานันตวนิโตทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามุนังสมิติงวนัง อาคูสหัสพระภูเทวายะตาวกิตวานิยาตโรธาตาอุปมาปปานิกาอาคูสหมันหาจตุตานิกาสุยาวิยาอาคูอาคูสันติโนนเถเทกายาสเพนานันตวานิโนทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามุนังสมิติงวนัง สมาหาธรรมนามนุสามนุสายทิกาทิกาคูอาคูวโนสติกาคูระโยเทวายโยเตยโนปะคามนุสคาคูเทวะสันติโนทเถเทกายาตเพนานันตวันนิทิมันโตยุติมันโตนะวันโตสันติโนโมทามานาภิกามงคุนังสมิติงวนังสุกุมารุณาลุกาอาคูเทวนาลารุณาปาโกมาคูเทวาทิวาจุตาอายาวิสกาลสินโนสัทยาคูปัญโนโตทิสาอภิสติเตเรกายาตเพนานันตวันนิโนทิมันโตอนุยันโตนะโตวสันติโนโมทามานาภิกามงคุนังสมิติงวนัง เคมาเคมิยาวิตายามาเรสันติโนสวิสกาสมาเทวาโตนิมาตาสลานิเมราติโนอาคูระคูวานามิตาเสเทกายาตเพนานันตวันนิทิมันโตยุติมันโตวนาวันโตสันติโนโมทามานาภิกามงคุนังสมิติงวนังสันติเตวิยายาตเพนานันตนิมันโต ยามันยนะอาจุงเยตาทิตาตาตาวิชาติกาโอคะอริวเสตังทิเคโม คะกะตังนาคัง จัน ทังวะอติตาตังสัพพัมปะนะกะ จะอุดายที่มันโตสหสันนังกุมาโรติโสจะโสภคะสมิติวนังสมาโรนังสาภมาปิตติอุปัญญโนสุจิมันโตววิจโมสันติโนเถทะอิสลาอาคูปะกะวะสะวันติโนเตสัญจะมัจจโตอาคาภาลิโตปริวาติโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสมเกวะเนเสนาภิกันตาปัสสะสันตาปันติยังเอถาคตานาวตา ทะราเกนะพัทธมันตุโอสันวันตาปริวาเลถมาโววุติตะ โหจิงนาทิทิทันตมาหาเสโนกันทเสนังอภเพสยิปนิตาลามาหัจจสังลังกตวาภิระวังยถาอุเมโกเมโกทนะโตสุอิงโกสันตะโสวันทสุวาติสังพุทโธอนังอเถสันตะสัพพะอวิ ยายะวะกิตวาสัคุตโตอามันตยิสัทธาสเกเรนเตเสนาภิกันตาเตวิชานาภิกขโว เตจะอภะคะมุสวาพุทธนังสานังวิหารติภะคะมุงเนสัมโลปิยยุงสัมเพวิชิตาสังฆมาภยิตาติสันติโนโมนันติสาภุเตหิโลเกเตชะเนสุตตาติ